ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนพี่เหน่งจะเฉิดฉาย
เมย์
คิดถึงจังเลย อืมเดี๋ยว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 
ฮะ
กูอะกอดเป็นมุกนี่มึงเอาจริงใช่ไหมเนี่ย หืมชวีวัน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่เจอกันนาน
อืม
นี่เปียบแต่เช้าเลยเหรอ
อืมเขาเรียกจีบจีบยา
อ๋อ เอานั่งก่อนนั่งก่อนแกนั่งก่อน
เออนั่งสินี่แล้วฉันบอกก่อนนะเลิกเรียกฉันว่าชวีวันชวีวันได้แล้ว
ทำไมล่ะ
ฉันเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรล่ะ
ทองหยิบไง
สภาพแกเนี่ยนะฉันว่าเปลี่ยนเป็นปอบหยิบดีกว่าไหม นี่คิ้วนี่เหมือนเนาะ
เหมือนชมพู่อารยา
เหมือนอีโต้ขว้างค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานหาอะไรมาให้ฉันกินหน่อยสิ
มีเยอะแยะเลยร้านเนี้ยก็อยากกินอะไรแกเลือกเอาเลยเพราะว่าที่ร้านเนี้ยมีขนมปังปิ้งราดนมข้นรสสตรอเบอรี่หวานมันนะเป็นเครื่องดื่มนมเย็นก็มีช็อกโกแลตเนี้ยอร่อยมากแต่ถ้าถามว่าทางร้านเนี้ยอะไรอร่อยสุดอะก็เห็นทีว่าจะเป็นฉันว่ะ
โอ้ยแกนั่นเหรออร่อยสุด
ใช่รอแป๊บนึงฉันไปเอาให้
โอเคโอเครีบไปเอามา
เอาเม
อ้าวพี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
โหเดี๋ยวนี้มีมีตังเนี่ยซื้อหมาใหม่มาเลี้ยงเหรอ
นี่เพื่อนหนู
มาที่ไหนล่ะคะคน
เอาพูดพูดได้ด้วย
พูดได้สิคน
หยอกเล่นจ้านี่เพื่อนหนูเหรอ
เพื่อนสนิทเลยพี่นุ้ย
ลูกน้องพี่เหรอ
เออ
จีบได้ไหม
สาหร่ายชื่อสาหร่าย
สาหร่าย
ขยันขยันขยันทำงาน
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่านี่กี่โมงแล้วคะ
อีกสองนาทีกระเทยตาย
ไอ้เหน่งไม่ช็อตเลยเหรอ ช็อตมุกกระทุ้งให้น้องมาหน่อยดิเวน เออ
อีกทีนะอีกทีนะ
เออ
ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ
อีกสองนาทีกระเทยตาย
ดีเอามันให้ตาย
เอ้า เปลี่ยนเสียงทำไม
โอ้ยเดี๋ยวตายสิครับ
เคยเห็นแต่ผู้หญิงแปลกหน้าวันนี้มาเห็นผู้หญิงหน้าแปลก
บ้าเหรอแปลกแต่สวย
เทรนใหม่สไตล์นี้จมูกโด่งเหมือนเขากวางน้อย คิ้วดำขับเหมือนกับขนกาดำ ปากเรียวงามอย่างกับกระต่ายป่า
ว้าว
ตาอย่างกับพญาเหยี่ยว
อุ้ย
ใบหน้าของเธอช่างรวบรวมความงามของสัตว์ไว้ทุกชนิด งามแบบสัตว์สวยจริงๆโถย ออกจากร้านกูไป
เม
อีแขกไม่เข้าร้านกูเลย
เม
มานั่งไล่แขกกูอยู่เนี่ย
พี่ใจเย็นอันนี้เพื่อนหนูเอง
หยอกเล่นจ้า
ลูกค้าค่ะ
น้องอย่ากลัวสิตอบโต้พี่มันก็ได้
ถึงแล้วเว้ย เนี่ยแหละ ร้านนี้เลย
เฮ้ยระวังระวังนะ
เฮ้ย เพื่อน
ไอ้โอ้เดี๋ยวแล้วซื้ออะไรมากินเยอะขนาดนั้นถั่วกินไปขายไปหมด
เออ
เขาขายถั่วเนี่ย ร้านนี้เหรอเว้ยป้อง
ทีเด็ด
ทางของเองเลยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยสเปคเลยนะเว้ย
กระแทกตา
เดี๋ยวลองเข้าไปตะล่อมตะล่อมกันดูก่อน
เนี่ยนายเซิร์ฟทุกที่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไม่มีตอนซ้อมได้ป้องได้ทำได้ป้องเดินมาเอ้ยมันเรื่องของผมนะทำไมอ่ะ
พี่พี่
ผมมีเงินจ่าย ทำไมอ่ะ เท่าไหร่เท่ากันพี่
เออไม่ใช่สถาน
ผมรู้ผมรู้
ไม่ใช่อาบอบนวดพี่
เอ้าเหรอ
ครับ
ไม่ใช่เหรอเนี่ย
นี่เขาน้องมาขายของ
อ๋อเหรอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์ น้องเมย์พี่ตักเองจ้ะ
ค่ะ
หนูจะรังเกียจไหม
เกลียดอะไรอะคะ
หนูจะรังเกียจไหมถ้าเกิดว่าเราแบบออกไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปเที่ยวไหนคะพี่
เฮ้ยไปบ้าบอล
เฮ้ยเขาจะมาทโมแล้ว
อ่า
ถ้ารู้มางี้ผมไม่ผมไม่เอาด้วยนะเนี่ย
ใช่จริงแต่ถ้าสมัยก่อนไม่ได้กินเขานะ แต่ว่านี่เขากลับตัวแล้วสมัยก่อนพี่ไม่ได้กินเขาหรอกไม่แต่พูดไงแต่ตอนคนกลับตัวแล้วใช่ไหมล่ะ ห้อยผมห้อยพาแล้วเขาไปทางนั้นแล้วแต่เมื่อก่อนไม่ได้กินไม่เราสามคนก็ไม่ได้กินอ่ะ ยอด แต่เขาประกาศตัวกลับตัวแล้ว
ประกาศประกาศ
กลับตัวแล้ว
เอาเร็วๆ
เอาพี่นัท
เดี๋ยวรอน้องหนูแป๊บนึงนะ
โอเค
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ดูบทแป๊บเดียวดูบทแป๊บเดียว พี่เล่นถ้าน้องหนูพังกันหมดแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ่ะเหน่งลุยต่อ
มีสไตล์
เธอ เธอดูดีๆนะ
คือคือที่ผ่านมามึงยืนสักเคยตัว พอมาเล่นลืมบท
ว่าไป
เธอดูดีๆนะ ลุกอย่างเงี้ยเขาเรียกลุกเจ้าชู้
แล้วเมื่อกี้ลุกไปทำอะไร
ลุกไปดูบท
ต่อเลยน้องต่อเลยต่อเลย
น้องจ๋าน้องจ๋าพี่ต้องขอบอกเลยนะ พี่เองเนี่ยไม่ได้เจ้าชู้นะแต่ว่าหน้าตาของหนูเนี่ยมันบังคับให้พี่ต้องเจ้าชู้
เมเมเม
เคยได้ไหม
จะคมอยู่แล้วมันก็ไม่คมว่ะ
อย่าเอาเลยคนแบบเนี้ย
ทำไมอ่ะ
พูดไม่รู้เรื่องอะดิแต่ถ้าได้เป็นแฟนจริงๆก็ดีนะ
ยังไง
เคยเจอแล้วหุ่นอย่างเงี้ยสามชั่วโมง
อึดเหรอ
เฮ้ยขึ้นเตียงไม่ได้ เตี้ยเตี้ยแค่ด้วย
จีบน้องเนี่ยมันจีบยากกว่าน้อง
ทำไมจ๊ะ
เพื่อนพี่นี่ กันกันทั้งนั้นเลย
พี่บอลเข้าไปจีบดิโอ้ยผมผมล้างมือมานานแล้วดิ
จีบจีบแบบทางธรรมะก็ได้แต่จีบแบบทางธรรมะเผื่อจะได้
พี่ทองพี่ทอง เฮ้ยท่าทางไม่มีอะไรคนนี้เรียบร้อย ไม่เจ้าชู้
ธรรมโม อย่างเงี้ยได้
เขาดึงลงเลย บอลบอลบอล
อดไม่ไหว มาแล้วมาแล้ว
มึงกลับมาแล้ว
อย่าบูบามอย่าบูบาม ใจเย็น
ชื่อทองหยิบค่ะ
อุ้ยนี่ตระกูลทองหมดเลยสิ
ใช่
คุณพ่อ
ทองย้อยค่ะ
แม่
ทองเปลว
พี่เขย
พี่เขยไอ้ทิศ
ไปบวชแล้วสึกมา
เอาทองหมดเลยสิฮะ
ใช่ตระกูลเขาทองทั้งนั้นน่ะคนโตในเหรียญทองบาทคนที่สองลาดทองใบคนที่สามไร้ทองนอกไอ้นี่ลอกทองพระ
แน่แล้วคุณชื่ออะไรฮะ
ปะ เหน่งไม่ต้องพูด ให้เขาอำพี่
อ๋อโสดค่ะโสด
ผมไม่ได้ถามคุณผมถามน้องเขาเนี่ย
ก็โสดทั้งคู่
ถ้าว่างไปร่วมทำบุญที่วัดผมได้นะครับ
หน้าวัดมีร้านชำไหมล่ะ
อ๋อจะซื้อสังฆทานเหรอฮะ
ซื้อ
เฮ้ยแจ๊ส
ฮะ
แจ๊สเรามือไม่ถึงอ่ะเฮ้ยนายลองดีวะ
เดี๋ยวผมจัดการให้เอ้น้องพี่สังเกตอยู่นานแล้วนะครับคือ คืออยากเป็นห่วงแหละคือเรื่องเรื่องเป็นห่วงแต่ว่า คือไอ้ผ้ากันเปื้อน
พี่จะทำอะไรอ่ะให้เกียรติบ้าง
จัดผ้ากันเปื้อนให้เขา
ทำอย่างนี้เหมือนไม่ให้เกียรติกันเลยอ่ะ ทำอย่างนี้ได้ไง เอามือออกไป
ไอ้น้องเล่นเล่นพระด้วย
ค่ะ
เกรดแบบตั้งสวยดีมาก ไหนพี่จับเกรด
จะทำอีกอะไรอีกครับจะทำอีกอะไรอีกครับคุณ
ทำอีก
อะไรแล้ว
ทำอีกอะไรอ่ะ
ทำอีกไร
ตกใจอะสิ
คุณจะทำอะไรอีกแล้วครับคุณ
ไม่ผมจะจับเกรดน้องเขาผมอยากดูพระ
บอกว่าอย่าทำไงครับคุณหลายครั้งแล้วฉันเตือนแล้วไงครับคุณ อย่าทำเข้าใจไหม
เลยหักมือไปเลย
พี่
อะไรอะ
ไปหาที่อื่นดีกว่า
ทำไมอะ
โอ้โหยาวกว่าเราอีก
อะไรยาว
ฮะ
ขายาวนี่ฮะ
ยาวยาวยาว
พวกเรามันมันไม่ฉกาจหรือว่า
เออ
ลุยป๊อก
ย้ายถึงกู
พวกนี้นี่ยังไม่แก่กล้า
ฉีกกล้ามโชว์เด็กเลยพี่
ไปมาอีกแล้ว มากี่คนกี่คนก็จีบแต่แกเอ
สวัสดีค่ะ
น้องจ้ะ ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเมย์ค่ะ
เออบอกเขาไปสิ
เงียบไปนายชนี น้องอะไร
อ๋อชื่อทองหยิบค่ะ
มันมีมุกอะไรปะคะ
สายหวานสายหวานสายหวาน
ทองหยิบอ๋อโอเค มือนุ่มจังเลยอ่ะ มีเจ้าของหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ชี้
แม่งพี่ขอนะ
อุ้ย
ไม่น่าโดนจริงเลย แล้วไหล่เนี้ย
ไหล่ทำไมคะ
มีเจ้าของวะจ๊ะ
อุ้ยไหล่ก็ไม่รู้ไม่ชี้
ถ้าไม่มีพี่กอดนะ
อะไรเนี่ย
แล้วสร้อยเส้นนี้ละจ๊ะ มีเจ้าของหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่ชี้
ไม่มีพี่ขอนะ
รูดซับรูดซับนี่จะมารูดซับหนูเหรอ
น้องจะ
เลิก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 
เออทำไมอะ
เลิกกินถั่วได้ เขาก็ทำงานกันโง่เขาก็นั่งกินถั่วเนี่ย
โอ้ย หิวแล้วต้องเล่นกับมันดิ
นักคอมแกคงคอนเซปต์หิวข้าวได้ตลอดเลยนะเคนเนี่ย
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.